สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำเบาะจักรยานกันนะครับ โดยเริ่มต้นก็สเก็ตนะครับ เลือก Top Plane จากนั้นก็สร้าง Center Line นะครับ กำหนดขนาดนะครับ ให้เท่ากับ 200 มิลลิเมตรครับ ต่อไปก็ใช้นี่ครับ Tool Sketch Tool เลือก Dynamic Mirror ครับ จากนั้นเราก็เลือกเส้นนี้ครับ ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วเราก็สร้าง Center Line ขึ้นมา อีกด้านหนึ่งก็จะเท่ากันนะครับ เราก็จะสร้างทั้งหมด 3 เส้นนะครับ ครับ จากนั้นก็กำหนดขนาดนะครับ นี่ 50 นี่ก็ 100 160 ก็จุดนี้กับนี่ครับ 25 นี้กับจุดนี้ 100 ก็ 150 จากนั้นเลือก T point R ครับ ทำเป็นตัวโค้งนะครับ แล้วก็จะมาใช้นี่ครับ ตัวนี้ Spline นะครับ ก็คือมันจะเป็นเส้นอิสระนะครับ เป็นเส้นโค้งอิสระ ก็ให้เราเลือกจุดนี้ครับ เราก็มาที่จุดนี้ ไปจุดนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโค้งครับ เลือกครับ เสร็จแล้วก็ให้ คลิกขวาเลือก End Spline ครับ มันก็จะออกมาครับ มีลูกศรแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมา ปรับเส้นนะครับ โดยเราจะปรับมุมที่จุดพวกนี้ครับ ก็ให้เราเลือกจุดนี้ครับ ขยับมันนะครับ จากนั้นเราก็ ไปปรับองศาครับ ตรงนี้ก็ให้เป็น 100 นะครับ แล้วก็จุดนี้ครับ เราก็จะปรับให้เป็น -100 ครับ นั้น ติ๊กถูก ก็ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ จากนั้นก็ให้เรา เลือกครับ เลือก กดชิปนะครับ เลือกเส้นนี้ กับเส้นนี้ครับ เพื่อทำให้มันเป็นเส้นเดียวกัน ก็เนี่ยครับ ฟิต นะฮะ fit spline แล้วก็ติ๊กถูก ครับ ก็ มันก็จะเป็นเส้นเดียวกันครับ จากนั้นก็ ให้เรา extrude มันครับ โดยนะครับ เราก็จะให้ diameter เท่ากับ 25 ฮะ ติ๊กถูก จากนั้น เราก็จะมาทำการ draft นะครับ ใช้คำสั่ง draft ก็ ให้มุม draft นะครับ เป็น 15 นะครับ แล้วเราก็ นี่ครับ ตรงนี้ก็เลือกพื้นผิวนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็ให้เราเลือกขอบ เนี่ยครับ จากนั้นลองกด apply ดูครับ ครับ มันก็จะเอียงมาครับ เราก็ติ๊กถูกไป ครับ จากนั้นเราก็ ชิลครับ ใช้คำสั่งชิล โดย ให้เรานะครับ นี่ครับ ระยะ 5 มิลลิเมตร ก็ทำการเลือกพื้นผิวครับ เนี่ยครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ก็ติ๊กถูกไป ฮะ จากนั้นนะครับ เราก็จะ สร้างเส้นขึ้นมา ในชิ้นส่วนนี้ครับ โดย ตอนแรกก็ให้เรา สร้างเพนก่อนนะครับ ก็เลือก top plane นะครับ จากนั้นสร้างเพนขึ้นมา ก็ โดยเราให้ นะครับ เท่ากับ 20 มิลลิเมตรครับ ความสูงของเพนนะครับ ให้มันเหลื่อมๆลงมานิดนึงครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ ครับ ต่อไปครับ ก็ เนี่ยครับ ไปที่ normal to ครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ นี่ครับ ข้างล่างนี่นะครับ ให้เราทำการ fillet มันก่อนครับ โดย เนี่ยครับ ให้ องศาเท่ากับ 10 มิลลิเมตรนะครับ ก็ ครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ต่อไปก็ ทำต่อ ให้เรานะครับ ทำการ sketch line มา ครับ จากจุดนี้นะครับ ลากลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่งนี่ครับ lip เราก็จะเลือกให้เป็น both side นะครับ ก็ ให้ t เท่ากับ 10 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นเลือกนี่ครับ direction ก็ normal to sketch นะครับ จากนั้นก็ draft นะครับ ใช้ 15 นะครับ ก็ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราก็ เลือกเพนนี้ครับ วาดวงกลมขึ้นมาครับ จากนั้น ก็ ขนาดวงกลมนะครับ ให้เท่ากับ 8 ให้หมดครับ เสร็จแล้วเราก็ กำหนดขนาดครับ ก็กำหนดตามหนังสือได้เลยครับ ครับ เมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมากำหนดความสัมพันธ์นะครับ ก็เนี่ยครับวงกลม กดชิปค้างก็เลือกจุด2จุดนี้ครับ ให้เลือก horizontal ครับ มันก็จะมาตรงกันแล้วครับ ข้างบนก็ทำด้วยก็ได้นะครับ เผื่อว่าไม่ตรงนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาวาดเส้นตรงนะครับ ตามรูปนะครับ จากนั้นก็ เหลือ2เส้นนะครับ ตรงนี้ครับ จากนั้น กำหนด ขนาดตรงนี้ครับ ให้เป็น 62.5 ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยครับ มาที่ลิฟต์ ก็ ให้เลือกเป็นนี่ครับ second size ครับ ให้ t เท่ากับ2นะครับ แล้วก็ normal to ครับ จากนั้น ก็ ติ๊กถูกได้เลยครับ ครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ชิ้นงานของเรา ครับ เนี่ยครับ ก็ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เบาะจักรยานนะครับ